รีวิว สี่ ปี สาขาวิชานวัตกรรมเทคโนโลยีพลังงานทดแทน เป็นหลักสูตรที่ทันสมัย เน้นการเรียนรู้แบบลงมือทำ ฝึกทักษะจริง เน้นการเรียนร่วมกับสถานประกอบการ พร้อมเครื่องมืออุปกรณ์ครบครัน ทั้งในด้านยานยนต์ไฟฟ้า ระบบโซลาร์เซลล์ ระบบกังหันลม ระบบกักเก็บพลังงานทดแทน และระบบผลิตน้ำมันเชื้อเพลิงจากพลาสติก เป็นหลักสูตร สี่ ปีปริญญาตรี และเรายังร่วมมือกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์สามารถเรียนทั้งปริญญาตรีควบปริญญาโท จบภายใน ห้า ปี และคุณจะได้ทั้งวุฒิปริญญาตรีและปริญญาโทไปเลย อีกทั้งระหว่างเรียนนักศึกษาสามารถสร้างนวัตกรรมเพื่อจำหน่ายสู่เชิงพาณิชย์ได้ จากระบบผลิตน้ำมัน รายได้จะให้นักศึกษาที่เข้ามาปฏิบัติงาน เรียนรู้จากอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ ที่เป็นผู้นำในแวดวงพลังงานทดแทน และสร้างเครือข่ายกับภาคเอกชน หน่วยงานภาครัฐ และองค์กรระหว่างประเทศ เปิดโลกประสบการณ์แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และสามารถทำงานได้ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ มีรายได้ระหว่างเรียน ถือว่าเป็นสาขาที่น่าตื่นเต้น และน่าสนใจมากๆเลย อาชีพหรือสถานที่ประสบการณ์ที่รองรับ สามารถสอบบรรจุข้าราชการครูได้ทำงานในส่วนของกระทรวงพลังงาน พลังงานจังหวัด ทั้งกฟผ หรือกฟภ ตัวแทนจำหน่ายยานยนต์ไฟฟ้าในเครือบริษัทที่นำเข้าได้ทั้งภายในและต่างประเทศ สามารถทำงานในภาคอุตสาหกรรมโรงงานที่เกี่ยวข้องกับพลังงานได้ทั้งประเทศ สายวิชาที่รับสมัคร มัธยมศึกษาตอนปลาย ปวช หรือกศน ขอแค่เกรดเฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป สามารถติดตามข่าวสารได้ที่นี่เลยค่ะ บอกเลย โอกาสดีๆในสายงานอีกเพียบค่ะ